สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมายาม บังลั่นครับพี่น้อง บังลั่น ใส่บังลั่นไว้ สิเป็นยังไงครับผมลองใส่บังลั่นลองเบิ่ง ใส่เหยื่อบักหอย บักหอยสดครับผม นี่ครับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับพี่น้อง อากาศช่วงนี้ก็สิครึมๆครับผม ครึมๆ ครึมฝน แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นตกลิ้นครับตกแห้งก็ มีมาสองมือแล้วแต่ว่าท่านได้มาอีกอยู่ครับนี่ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา บ้าน บ้านเฮาครับผม โอ้ยพี่น้อง หญ้าหลายแห้งครับ โอ้ย โอ้ยบ่กินบ่นี่ คุณนะครับหนาปื้อๆเลย ไปครับ เป็นจังไดครับพี่น้องบังลั่นเฮา บังลั่นเฮาถือบ่พี่น้องกันนะ นี่ครับ สุปใบน้ำปลานี่แหละ โอ้พี่น้องมีแนวดินอยู่ครับนะดุบดับดุบดับอยู่นะ เอา เขาอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจังเทเบิ่งกัน ครับผมบรรยากาศรอบๆรอบๆน้อง หลังแรกเขาอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งหลังที่สองกันเป็นยังไง เดี๋ยวยังมีเทเบิ่งครับ ดิ้นอยู่แต่ว่าคือจังบ่เบา <laughs> โตบ่ใหญ่คือ ที่สองนี่ครับ นี่เวลาใส่เขาก็สิไม้แวงซี่ครับพี่น้อง จังบ่หลง ที่สองอยู่นี่ เป็นยังไง หลังนี้บ่ดิ้นครับ หลังนี้บ่มี บ่เข้าครับหลังนี้ หลังที่สาม เข้าบ่เข้าบ่ บ่เข้า <coughs> โอ้พี่น้องดอกอันนี้งามนี่เนี่ย ดอกกก ใส่ไว้นี่ <coughs> โอ้ย เข้าหลังเดียวนี่พี่น้อง เข้าบ่ดีปะ หลังนี้เบาครับ ใส่บั้งลั่นบ่หมานตัวนี่ <laughs> ก็ดิ้นกุกลุกกุกลุกหลังเดียว สี่หลังแล้ว เด็ด ตัวหนึ่ง ผมใส่บ่หลายนะครับ ผมใส่แปดหลัง บั้งลั่น ใส่แปดหลัง เอาพอได้อยู่ได้กินครับ คันมันเข้าก็ได้กินอยู่ดอก เอ้า โอ้ย หลังนี้คือจมนะเนาะ เดี๋ยว คือจังมี คือจังบ่มี <coughs> บ่ดิ้นอีกแล้ว โอ้ย เหลืออีกสามหลัง <coughs> พี่น้องเพิ่นอยากเห็นบั้งลั่นก็ใส่บั้งลั่นให้เบิ่ง ใส่บั้งลั่นบ่ค่อยหมานดอกผมพี่น้อง ใส่บั้งลั่นบ่ค่อยหมาน บ่ถืกครับ โอ้ โอ้ โอ้ย บั้งลั่นบ่ถืกเลย เหลือจักหลังพี่น้อง เหลืออีกสองเนี่ยนี่ ใส่หม่องใดน้อบัดนี้ ส่ง <laughs> ขึ้นหลงหม่องพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย เดิน เห็นแต่เนี่ย ควายเขาเจ้าเอามาเลี้ยงนี่ พีแฮงครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง หลังนี่เขาอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยตัวหน่อยโอ้ยนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ดุบดับดุบดับอยู่นี่ โตบ่ใหญ่ครับ โตบ่ใหญ่โตบ่ใหญ่ กินดอกแดกดอกแดกค่อยๆ <laughs> โตบ่ใหญ่เอ้า เบิ่งหลังสุดท้ายครับ กับซุปเขานี้เลย อันนี้คือเบา เอาพี่น้อง ได้ต้มเนื้อ <laughs> สองตัวมั้ง จากที่สั้นเบิ่งนะครับเดี๋ยวไปเทเบิ่งกันครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวเทเบิ่ง ปลาไหลหรือว่าเอียนเฮา นี่ครับพี่น้องนี่สิจับให้เบิ่งสิเลยเอ้ย ตัวแรกตัวแรก เข่าตัวเดียวคือครับพี่น้อง บังนี่เข่าตัวเดียว ผมว่ามันเข่าสองบังย่านมันเข่าสามบังอยู่พี่น้อง แปดบังเฮาสิได้จักตัว มันนี่ใส่บักหอยสดเลย แปดบังเฮา เบื้องหลังนี่พี่น้อง น้องมีบ่ กัน นี่ครับผม โอ้โห ท้าทายกับเอียนพี่น้อง บ่ได้ พุ่งพรวดเลยนะครับโอ้ยตะลุนเดียว รุ่นนี้หลายแห้งพี่น้อง ท้าทายบ่ได้เลยกับเพิ่นนี่พุ่งพรวดเลยครับ อยากให้พี่น้องเห็นโตมันนะครับว่าโตส่ำใด ท้าทายเพิ่นพุ่งเลยตัวนี้ นี่ครับเนี่ยใส่หอยนะครับ ตัวนี้ นะครับพี่น้องตัวนี้ นี่ โอ้ตัวนี้คือนิ่งเนี่ยพี่น้อง ทำทานนิ่งคือ โอ้ มันติดตายไปตัวนี้ สามโตครับผม แปดหลังเฮาครับพี่น้องเนี่ยใส่บังลั่นให้พี่น้องเบิ่ง แปดหลังได้มาสามตัว จะโตบ่ใหญ่ครับพี่น้องเนี่ย ก็รุ่นนี่ <laughs> ตัวหนึ่งพุ่งพรวดเลยครับ ดีนะมันอยู่ในโคก เอาครับพี่น้อง ถือว่าได้ต้มอยู่ครับ ได้ต้มได้ป่นอยู่ นี่ครับผม บังลั่นผม หามาใส่พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องอยากเห็นนี่ครับ บังลั่นก็นี่ครับ ได้ปลาไหลสามตัวครับ ตัวบ่ใหญ่ก็พอดีแล้ว พอดีเขาเอิ้นพอดีแล้วครับเขานี่ครับพี่น้อง สามตัว เสาสามหลัง แปดหลัง หลังละตัว <laughs> โอ้ย ว่าเสียดายมันตัวบ่ใหญ่ ครับพี่น้อง มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ กะนี่ครับ ผลงานปลาไหลเฮาพี่น้อง ปลาไหลบังลั่น ก็ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นอยากเห็นใส่บังลั่นให้เบิ่งแหน่ ผมว่าก็เอาเลยหาบังลั่นมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม ก็มื้อนี้ได้ปลาไหลมาสามโตกับบังลั่นแปดหลัง เหยื่อบักหอยสดครับผม ผมเอาบักหอยสดมาใส่ลองเบิ่งครับ บ่ได้หมักครับ เอาสูตรหอยสดลองเบิ่งครับผม ก็เขาเอิ้นว่าไงแบบ ก็ถือว่าเข้าอยู่ครับ เข้าพอได้กินอยู่ พี่น้องมีเหยื่อเด็ดๆก็แนะนำมาครับผม ก็สิลองมาใส่ให้เบิ่งครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่ผมหาได้ ผมก็สิเอามาใส่ครับผม ส่วนใหญ่หากินแบบบ้านๆของผมนี่ ผมเอาเหยื่อที่ผมหาได้ครับ มาใส่เบิ่ง ก็ถือว่าเอาก็ได้พออยู่พอกินครับพี่น้อง บ่ใส่หลายหรอกครับเนี่ย ใส่ซ้ำนี่แหละครับ ก็ได้กินได้ บ่ได้แบบหลวงได้หลายครับ ได้กินแบบตามแบบวิถีแบบบ้านๆครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้กัน คลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปไสไปลุ้นหยัง เฮ็ดอิหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปครับผม สำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ